สวัสดีโรงเรียนวัดควนวิไลจังหวัดตรังค่ะ เราจะมาเป็นครูอาสาที่นี่1 สัปดาห์ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจากเชียงใหม่ โอ้โหดมาก แล้วก็ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้การเดินทางในครั้งนี้ราบรื่น และก็สนุกมากระหว่างทางการเดินทางรอบประเทศของปารวีนะคะ
ย้อนกลับไปเมื่อตอนเช้า วันนี้ก็เป็นวันที่ 58 ของการเดินทางรอบประเทศคนเดียวของบีแล้วนะคะ กับระยะทาง 6,000 กว่ากิโลเมตร บีเดินทางเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อมาพักผ่อนเป็นเวลา 2 วันก่อนจะเดินทางไปเป็นครูอาสา ดู GPS มีระยะทาง 310 กิโลเมตร จากตรงที่บีอยู่ไปถึงจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นระยะที่ไกลมากพอสมควรจากที่บีเคยขี่มาในแต่ละวันนะคะ สู้เขานะปารวี โดยระหว่างทางบีก็แวะเข้าไปเที่ยวเสม็ดนางชีด้วยค่ะ จะบอกว่าแวะก็ไม่ได้เพราะว่าต้องขี่ไปอีกประมาณไปกับ 30 กิโล เสม็ดนางชีอยู่จังหวัดพังงานะคะ สวยมากๆเลย เหมือนเราแบบหลุดเข้าไปอยู่ในโลกเทพนิยายเลยค่ะ
สวยมาก
แล้วเราก็ออกเดินทางต่อจ้ะ
พักรถก่อนนะคะ ที่อ่าวลึก ไม่รู้จังหวัดกระบี่หรือพังงา
ขี่มาขี่มาเรื่อยๆ น้ำมันกระพริบจ้า แล้วแบบหาปั๊มไม่ได้เลย
เฮือกสุดท้าย ลุงขาวจะไปถึงไหมปั๊มน้ำมันอยู่ไหนไม่รู้ เฮือกสุดท้ายจ้ะ เกือบไม่ทัน ถึงจุดที่ต้องดมยาดมแล้วจ้ะ หมดสภาพ ลุงขาวอย่าเพิ่งงอแงนะลูก เมื่อกี้น้ำมันกระพริบแล้วนะ ฉันกำลังเข้าตรังแล้วจ้ะ และฉันก็ เหนื่อยมาก ไม่อยากเสียเวลาเลย ไม่ใช่ ดูหน้าสิหมดสภาพ เป็นร่างที่ไร้วิญญาณยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยตอนนี้กี่โมงแล้ว 4:20 ยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยเพราะว่ารีบดันมากลัวมันมืดเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวยังไง ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
สภาพของคนกินข้าวกับร่างที่ไร้วิญญาณนะคะ มันก็จะเงาเงาแบบนี้แหละ ถนนเส้นนี้สวยมากค่ะ จากตรังไปอำเภอย่านตาขาว วันนี้บีเดินทางตลอดทั้งวันออกจากภูเก็ตก็คือ 8 โมงเช้า มาถึงจุดนี้ก็ประมาณ 5 โมงแล้ว เหนื่อยมากค่ะ เหมือนมีแต่ร่างที่ไร้วิญญาณกำลังพาเราเดินทางไป การเดินทางรถทริปแบบบีต้องสู้กับทั้งสภาพอากาศ ต้องสู้กับทั้งสภาพร่างกายของตัวเอง และที่สำคัญเราต้องสู้กับใจตัวเองด้วยค่ะ เดินทางคนเดียวมันคล่องตัวกว่าสบาย ได้ใช้เวลากับตัวเอง แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าบางเวลามันก็เหงาเหมือนกัน เราก็จัดการความเหงาโดยการเปิดเพลงหมอลำแล้วก็เซิ้งไปเลยจ้า และแล้วก็มาถึงทางเข้าโรงเรียนนะคะ ว่างเวงมาก ต้องผ่านวัดเข้าไปด้วยเด้อ อย่าได้คิดมาตอนกลางคืนนะคะเนี่ย โรงเรียนอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอปะเหลียนนะคะ แต่ว่าอยู่ใกล้กับอำเภอย่านตาขาวแค่ 3 กิโล
ถึงแล้ว
เข้าไปสำรวจโรงเรียนกันหน่อยครับ ก่อนที่เราจะมาสอนเด็กๆที่นี่กัน
โอ้ โรงเรียนน่ารักจัง
มาถึงก็เกือบมืดแล้วค่ะ ไม่มีใครอยู่โรงเรียนแม้แต่คนเดียวเลย ก็มันเป็นวันอาทิตย์ใครเขาจะมาโรงเรียนกันล่ะ
สวัสดีโรงเรียนวัดควนวิไลจังหวัดตรังค่ะ
และสุดท้ายคุณปารวีเขาก็สามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์จากเชียงใหม่มาเป็นครูอาสาที่จังหวัดตรังได้สำเร็จจ้า แต่มีหนึ่งอย่างที่เราลืมคิดไปค่ะ นั่นก็คือ
มาถึงตรังแล้ว มาถึงที่ ย่านตาขาวแล้วเรียบร้อย แต่ นอนไหน <laughs> นอนไหนวะ <laughs> งง <laughs> ลืม
แล้วสรุปเราก็ได้ที่นอนนะคะ คือตอนแรกบีคิดแค่ว่าพาตัวเองมาให้ถึงที่นี่ก่อน
สวัสดียามเช้าจากจังหวัดตรังจ้า เมื่อคืนเราอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้ ห้องนี้ มันจะเป็นที่พักของ คนงานของโกดัง เหล็กนะ โกดังวัสดุก่อสร้างของ อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ที่จริงอ่ะเขาสร้างอันนี้ไว้ให้ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จ
ที่พักของบีอยู่ในร้านกม.23 เป็นร้านวัสดุก่อสร้างที่อยู่ในอำเภอย่านตาขาว ซึ่งคนที่หาครูอาสามาที่ตรังเนี่ย
เป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ
อาดีวะโดย
อาดีว่าโดยกินจากคนไปใส่นุ่ม
อาดีวะโดยกินจากโกยไม่ใส่นม
ใช่
เออใช่ด้วย
แล้วคลิปหน้าเราจะมาดูกันต่อนะคะ ว่าการมาสอนเด็กใต้ของบีจะเป็นยังไงบ้าง จะรอดหรือเปล่ากับการเป็นครูอาสา 5 วัน 7 โรงเรียน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทั้ง YouTube Facebook TikTok ในชื่อการเดินทางของปารวีค่ะ